ครับสวัสดีครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กันที่เขาใหญ่นะจ๊ะเขาใหญ่เขาใหญ่นี่ พูดไปพูดมาก็เปรียบเสมือนบ้านผมแล้วนะจ๊ะเขาใหญ่นะจ๊ะวันนี้มานั่งปิกนิกสบายๆอากาศดีนะตอนนี้อากาศกำลังเย็นเลย เดือนธันวาคมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เย็นชื่นใจเพื่อนๆสมาชิกพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักเขาก็มาท่องเที่ยวกันนะครับรถลาก็วิ่งกันกวักไหวเลยนะจ๊ะเขาใหญ่จ้า อ่าตอนนี้ผมก็พยายามเดินหามุมถ่ายภาพไปเรื่อยๆเป็นเป็นพระเอกอ่ามิวสิกวิดีโอบ้าง แต่หน้าตามันก็ไม่ค่อยรับอะครับ แต่ก็อยากจะเป็นพระเอกนะครับ หน้าตาหล่อวันนี้รับรองเห็นหน้าผมมากวันนี้แน่นอน <laughs> โอ้ยตลกจริงๆเลยกูบ้าบอคอแตก ตอนนี้ก็ ฮะเดินชมท้องทุ่งไปเรื่อยนะครับ หาวิวหาดอกมงดอกไม้ถ่ายมั่งรถลาก็ถ่ายไปเรื่อยครับ ถ่ายไปเรื่อยอยากจะถ่ายอะไรก็ถ่ายไปนะฮะ ถ่ายธรรมชาติเล็กๆนั้นมันมีความสุขมีความสุขก็ถ่ายไปเถอะครับ มันโอ๊ย สั่นห้าแก ตอนนี้เรากำลัง ลง จากเขาใหญ่แล้วนะครับ เป็นเวลายามเย็น โอ้ท้องฟ้ากำลังสวยงามเลย สวยงามมากๆนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา อีกสิบนาทีหกโมง เห็นไหมสวยนะ อึบอึบเอ้ยนะ ยามเย็นเราพากันเดินเล่น เราก็ต้องรีบลงหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมืดแล้ว นะฮะเราก็มันจะมืดแล้วก็จะขับรถลำบากแล้วแต่ก็ขับไปแล้ว ถ่ายพี่หน่อยถ่ายพี่หน่อย เออโหนี่ ถ่ายอ๋อ
มองเห็นเหรอ
มองไม่เห็นหรอก เพราะว่าพี่ปรับ speed อย่างเงี้ยแหละ สวยดี เราต้องลงให้ทันเอ่อเพื่อนๆสมาชิกที่ล่วงหน้าไปก่อนไง จะได้ไม่เหงานะฮะเนี่ยตูดเบรกตูดเบรกตูดเบรกสีแดงด้วยนะ <laughs> อ้าว รถเจ้าหน้าที่เหรอ ว่ารถใครมากล้าจอดคันนี้ตรงเดียว เป็นรถพนักงาน